สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการคำนวณหาตัวเลข 2 ตัวมา 1 ตัวบนนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็เป็นสูตรที่ 4 นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับ 2 ตัวมา 1 ตัวบน 3 สูตรนะครับ ก็สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 นะครับ เดินดีมาตลอดนะครับ ไปหลุดเมื่องวดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะเอาพักไว้ก่อนนะครับ รอดูสัก งวด 2 งวดนะครับ ถ้าเขายังเดินดีอยู่ก็เดี๋ยวจะเอามา คำนวณ กันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาสูตรใหม่ไปก่อนนะครับ สูตรใหม่สูตรที่ 4 นะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวบนนะครับ ก่อนที่เราจะไปคำนวณกันนะครับ ก็ มีคำแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆก็คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ โอเคครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ เราจะใช้ เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่1นะครับเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่1นะครับโดยเราจะใช้ หลักร้อย กับหลักหน่วยนะครับบวกกันนะครับหลักน้อยหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็บวกด้วย1นะครับก็จะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น2ตัวมา1ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา คำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับสถิตินะครับก็7งวดนะครับ7งวดงวดที่จะถึงนี้ก็เป็นงวดที่8นะครับใน วันอังคาร ที่1ธันวาคมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้าในวันอาทิตย์ที่16สิงหาคมนะครับ โอเคครับ9บวก1นะครับได้0 0บวก1ก็ได้1นะครับ2ตัวมา1ตัวก็คือ0 1นะครับเลขที่ออก8 1 1 1ก็เข้าถูกต้องนะครับต่อไป7บวก2ได้9 9บวก1ก็เป็น10นะครับได้9 0นะครับเลขที่ออก9 9 7 9ก็เข้าถูกต้องครับต่อไป7บวก5ได้12 12บวก1ก็เป็น3นะครับได้2กับ3เลขที่ออก0 8 3นะครับ3ก็เข้าถูกต้อง ต่อไป2บวก0ได้2 2บวก1ได้3นะครับก็เป็น2กับ3เลขที่ออก8 9 3 3ก็เข้าถูกต้องนะครับ ต่อไป7บวก7ได้14 4บวก1ก็เป็น5นะครับได้4กับ5เลขที่ออก0 5 1นะครับ5ก็เข้าถูกต้องครับ1บวก9เป็น10นะครับได้0 0บวกด้วย1ก็เป็น1นะครับได้0กับ1เลขที่ออก4 0 4นะครับ0ก็เข้าถูกต้องครับ มา คำนวณหาในงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ที่ออก661นะครับ1บวก4ได้5นะครับ5บวก1ก็เป็น6ได้5กับ6เลขที่ออกก็6 6 1นะครับก็6ก็เข้าถูกต้องนะครับ ต่อไปครับในงวดปัจจุบันนะครับที่จะออกในงวดนี้นะครับในวันอังคารที่1ธันวานะครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับก็คือ368นะครับเราใช้ หลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ3บวก8ได้11 11บวก1ก็เป็น2นะครับก็จะได้2ตัวมา1ตัว1และ2นะครับเลขที่ออก ก็ยังไม่ทราบนะครับยังไม่รู้ได้นะครับเพื่อนๆก็ ใช้วิจารณญาณนะครับพิจารณากันเอาเองนะครับพิจารณากันดีๆนะครับว่ามันจะมาไหม2ตัวมา1ตัว1กับ2ตัวไหนจะมานะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ได้นะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมก็ คำนวณนะครับคำนวณตัวเลขออกมาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำไปใช้กันนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบตัวเลขก็นำไปใช้นะครับพิจารณากันเอาเองนะครับพิจารณากันดีนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบก็ ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ2ตัวมา1ตัวนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับมันจะมา หลักสิบนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ มันจะมาหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ สำหรับ9นี่นะสำหรับ9นี่ถือว่าเป็น9ตัวเดียวกันนะครับก็หลักสิบนะครับ แล้วก็6นะครับก็ถือว่าเป็นหลักสิบนะครับ เราจะไม่ตีเป็นหลักร้อยนะครับดูง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ ก็ไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่1นะครับหลักสิบหลักหน่วยเห็นไหมครับ9ก็อยู่หลักสิบนะครับ อยู่หลักหน่วยอยู่หลักสิบนะครับ ไม่หน่วยก็10นะครับสำหรับ2ตัวมา1ตัวสูตรใหม่สูตรที่4ในนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น1กับ2นะครับ1กับ2นี่ ไม่หน่วยก็10นะครับ ไม่หน่วย ไม่10ก็หน่วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ก็แนะนำมาว่านะครับอยาก ให้ทำคลิป เลขดับนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจัดให้แล้วกันนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปตัดนะครับเพราะว่า จบข่าวมาหลายรายแล้วนะครับเอาเลขดับไปตัดนะครับ ก็ บางงวดก็โชคดีบางงวดก็โชคไม่ดีนะครับในสำหรับเลขดับนะครับมันเป็นเลขที่สุ่มเสี่ยงนะครับผมจะไม่เอามาข้องเกี่ยวนะครับ แต่ผมจะทำให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กันนะครับก็ตามคำแนะนำนะครับ ก็ จะนำไปตัดจะนำไปอะไรก็ ต้องเอาตัวหลักๆนะครับก็ต้องเอาตัวหลักไปซื้อทั้งหมดนะครับเอาไปใช้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวตัดก็ น้อยหน่อยนะครับแล้วก็ซื้อน้อยหน่อยนะครับเพื่อนๆก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ ยังไง คลิปนี้นะครับก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับสังเกตนะครับ ก็เอาไปพิจารณากันนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับ1กับ2นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับโชคดีกับทุกๆคนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ